แชร์แนวข้อสอบนักประชาสัมพันธ์ก่อนจะฟังฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยังอยู่กันที่พรบข้อมูลข่าวสารค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องข้อมูลข่าวสารที่ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษานะคะ ก็คือจะประกอบด้วย 1. โครงสร้างและการจัดองค์กรในการดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐนั้นนะคะ 2. สรุปอำนาจหน้าที่สำคัญและวิธีการดำเนินงาน 3. สถานที่ติดต่อเพื่อขอรับข้อมูลข่าวสารหรือคำแนะนำในการติดต่อกับหน่วยงานของรัฐ 4. กฎมติคณะรัฐมนตรี ข้อบังคับคำสั่งหนังสือเวียนระเบียบแบบแผนนโยบาย หรือการตีความทั้งนี้ เฉพาะที่จัดให้มีขึ้น โดยมีสภาพอย่างกฎเพื่อให้มีผลเป็นการทั่วไปต่อเอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะ 5. ข้อมูลข่าวสารอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนดข้อมูลข่าวสารใดที่ได้มีการจัดพิมพ์เพื่อให้แพร่หลายตามจำนวนพอสมควร ถ้ามีการลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา โดยอ้างอิงถึงสิ่งพิมพ์นั้น ก็ให้ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามกฎบัญญัติดังกล่าวแล้วค่ะ นี่อยู่ในมาตรา 7 นะคะ